เย้ได้โอพีแล้ว โอ้ เซิร์ฟใครก็ไม่รู้ให้โอพีผม โอ้ ก็กดเพื่อดูการหายศ อืมไปฟรีฟรีเลยโว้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 ย โอ้ยเอ้ยเกียนเลยเกียนยศเลยคราวนี้ ว้า โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเอาวันนี้ผมก็จะสอนการใช้ปลั๊กอินหุ่นและ ให้ ให้อะไร ให้ความสามารถกับหุ่นเนี้ยสมมุติ กดหุ่นนี่ฮะจะเป็นแบบนี้ วิธีการทำครับ จะมาสอน ว่าไปจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับจุดนี้กันนะ ให้คุณนะทับแต่คุณต้องมีปลั๊กอินก่อนนั่นเองครับ ผมขอใส่เกาะแล้วกันนะ ว่า คุณสงสัยว่ามันเป็นเซิร์ฟใครใช่ไหมครับ มันคือเซิร์ฟเวอร์ผมนะ คนที่จะเล่นได้นะครับต้องอยู่ใกล้ๆผมนะครับ อยากให้คุณนะทับมัน Slapper Spawn Human Human ไม่เอาดีกว่า Spawn Spider Spawn Pig Slapper Spawn เอา คนจะเขียนอะไรก็ได้แท็บ มี ชาน แบบนี้มันจะไม่ได้นะครับเนี่ย มันจะไม่ enchant ให้ครับ จำ ไอ ดี ของหุ่นก็ได้ จำ ไอ ดี ของหุ่นนะ แล้วคุณนะทับ Slapper edit สาม add command player add command นะ set go ครับ เอ้ยไม่ใช่ไปถึงคุณจะ enchant จะมา enchant ก็ตามด้วย player สมมุติผมจะ en ชุดเกาะใช่ไหม อืมเลเวลหนึ่ง ไอดี ความแรง ความกันสี่ เอาคุณก็ลองครับอ่านี่ฮะ Enchant ได้ครับ ไม่เชื่อคุณลองดู คุณลองทำดูก็ได้นะ อ๋อ วิธีลบครับ Slapper remove เนี่ย แล้วเราก็ลบมันเรียบร้อยแล้วครับ จะลองแบบ สีชุดเกาะ แล้วกดเพื่อ เจ้าของเซิร์ฟ สลับ สปา อืม อะไร ฟรี เซิร์ฟผมแจก วี ไอ พี ด้วยนะครับผม อ่า มันต้องอยู่ใกล้ๆผมใช่ปะ ท่าน ผมก็จะได้นะ ให้คุณอะ ซับ เปล่า ฮิวแมน สมมติฟรี ซี โอ นะครับ ครับ อันนี้คือ C ครับ Slapper D C at command set group player ตามด้วยยศนะ C O นะ แบบลองกด เอาใหม่ ซัปเปอร์ หยิบสี่ โคตรเจ้ายศเนี่ย ไม่ฮะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นใจให้ผมนะตอนนี้เข้าไปครับบาย อย่าไปถอน โอ พี ชื่อนี้ก่อน ตายของตกไหม ตายของไม่ตกแต่แต่ ของมันร่วงเลย ไปถอด โอ พี แบบชื่อนี้ไม่เอาอะ ชื่อนี้ไม่ได้ โอเคครับ สำนี้ขอไปแล้วครับบายมันเป็นชื่อที่มีคนเกรียนครับ แล้วมันแฮก โอ พี ครับ อ่าไปแล้วครับบาย